สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่ดวงทุกคนนะคะ มื้อนี้ พี่ดวงมาพามาส้มหน้านะคะ หน้าพี่ดวง6 ไร่ค่ะ เป็นนาหว่านนะคะ เป็นนาหว่าน ปีนี้เขางามค่ะเขางามนะคะ ฝนที่อุบลบ้านพี่ดีดีค่ะ ปีนี้ฝนตกดีนะคะ เขางามที่เดียวนะคะ เป็นนาหว่านค่ะบ่ได้เฮ็ดหน้าดำค่ะ เป็นนาหว่านเขากำลังงามเขียวค่ะ ทั้งหมด6 ไร่ค่ะ พี่ดวงทำนาพี่ดวงทำสวน แล้วก็ทำนาแล้วก็ทำโคกหนองนาน้ำค่ะ ค่ะก็คือพี่ดวงมีข้าว มีพืชผักมีอาหารมีปลานะคะ คาดว่าชีวิตนี่อยู่รอดค่ะ ค่ะ ที่หน้า6 ไร่พี่ดวงนะคะ เอาส้มหน้าแล้วก็น้ำก็ดีค่ะพี่น้ำดีเขาก็งาม นะคะ บ้านพี่ดวงเป็นโซนแห้งแล้งนะคะ ทำได้แต่หน้าปี ปีละ1 ครั้งค่ะ ปีละ1 ครั้งเท่านั้นนะคะ ค่ะก็ส่วนมากตอนนี้ จะเปลี่ยนมาทำเป็น นาหว่านกันนะคะบ่มีผู้ดำนะคะเพราะว่าการทำหน้าดำกับทุกมือนี่ก็จะค่อนข้างจะ ใส่ทุนนะคะเพราะฉะนั้นก็ หว่านที่เดียวจบแต่ว่า ผลผลิต ก็จะสู้หน้าดำบ่ได้นะคะแต่โดยรวมก็ พอกินค่ะเหลือกินค่ะพอได้กินนะคะ ค่ะ ทำนาทำสวนค่ะ จะได้ครบวงจรของการ สร้างอาหารให้ครอบครัวนะคะ ค่ะก็เดินเที่ยวนะคะ เมื่อนี้ก็ พี่ดวงจะ ปลูกไม้บนคันนา จะทดลองการปลูก เอาเม็ดยางพาราค่ะมาปลูกดูว่า ผลผลิตจะเป็นอย่างไรค่ะจะปลูกให้เทวดาเลี้ยงหมายความว่า พี่ดวงจะปลูกถิ่มไว้นะคะว่า เม็ดยางพาราเขาจะเติบโตดีหรือเปล่า นะคะเพื่อว่าอยากจะลองทดลองเบิงนะคะ เดี๋ยวกามาเบิงว่าการเกิดของเม็ดยางพารา ที่พี่ดวงเอามาปลูกบนคันนานี่สิขึ้นดีส่ำใดนะคะ ปลูกมื้อนี้แล้วก็บ่รู้ว่ากี่มื้อจะงอกค่ะพี่ดวงก็จะเก็บพัฒนาการเรื่อยๆ คอยมาติดตามกันนะคะ